มาดูสำนวนคำว่า all in แปลว่าเหนื่อยเมื่อยล้า รวมทั้งหมด แปลว่าเหนื่อยเมื่อยล้านะครับ เหนื่อยหรือเมื่อยล้า all in เหนื่อยเมื่อยล้า ตัวอย่างเช่น He was all in after the game. เขาเหนื่อย อันนี้เป็นช่องสองนะครับ กริยาช่องสอง เขาเหนื่อยหลังจากเกม หลังจากการแข่งขัน เขาเหนื่อยหลังจากการแข่งขัน He was all in เขาเหนื่อยหลังจากการแข่งขัน เขาเหนื่อยหลังจากการแข่งขัน All in all in เหนื่อยนะครับ เท่ากับมันใช้เป็น adjective นะ อันนี้เปลี่ยนมาเป็นจาก is เปลี่ยนมาเป็น was เพราะเป็นรูปอดีต เพราะว่าแข่งขันแล้ว แข่งขันแล้ว ก็เลยเหนื่อย ก็เลยเป็นอดีตธรรมดา ไม่ใช่ประโยคอดีตธรรมดา เป็นรูปอดีต เพราะว่าแข่งขันไปแล้ว เขาเหนื่อย เพราะว่าแข่งขันไปแล้ว ก็เลยต้องใช้ was ถ้าใช้ is อย่างนี้ผิดนะครับ He is all in ต้องใช้ was ครับ คลิปนี้ก็ขอจบคลิปสั้นๆ ประโยคเดียว all in จำง่ายๆ จะได้จำง่ายๆ นะครับ แล้วคลิปต่อไปจะเอาสำนวนคำว่าอะไร ก็อย่าลืมติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้ทำครับ ผู้สอน คลิปนี้ก็สวัสดีครับ